คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ งานเข้าเต็มๆค่ะ เมื่อหนูแหม่มสุริวิภานะคะ เปิดตัวน้องจิ๊กซอว์ลูกสาวคนที่2ค่ะ ไม่ถึงวันนะคะ ก็เจอคอมเมนต์แซะซะเลยค่ะ เรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถนะคะสำหรับหนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนาค่ะ นักแสดงแล้วก็พิธีกรชาวไทยนะคะ ที่มีชื่อเสียงจากการเป็นพิธีกรของรายการยุทธการขยับเหงือกค่ะ เขาเนี่ยมีการเข้าวงการจากการส่งรูปหมู่ไปสมัครเป็นดารากับคุณเปียกโปสเตอร์ ในช่วงเวลานั้นค่ะ เธอเองก็ได้เป็นดาราประกอบวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จแสดงภาพยนตร์กว่า 10 เรื่องนะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อมีการเปิดตัวลูกสาวคนใหม่ก็คือน้องจิ๊กซอว์ค่ะ ลูกสาวคนที่2 โดยเธอเองก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจิ๊กซอว์ค่ะ หนูเป็นลูกสาวของแม่หนูแหม่มอีกคนค่ะ มัมมี่รักน้องจิ๊กซอว์มากๆนะคะ และเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ #mybabyjigsaw ก็หลังจากมีการเปิดตัวน้องจิ๊กซอว์ลูกสาวคนที่2ไม่ถึงวันนะคะคุณผู้ชมคะก็มีการหลายๆคนค่ะที่ได้เห็นเนี่ยก็เหมือนยังไงอะคอมเมนต์แซะนะคะสวนเธอ เธอก็สวนกลับค่ะ บอกว่างานนี้เนี่ย มีชาวเน็ตรายนึงนะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าน่ารักเหมือนตุ๊กกี้เลย ก่อนที่หนูแหม่มค่ะจะเข้ามาตอบกลับนะคะ บอกว่าไม่ค่ะ ไม่เหมือนน้องน่ารักกว่า น้องเหมือนนางฟ้าของแม่หนูแหม่มน้องน่ารักมาก จนคุณผู้ชมคะชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นลูกใครอะนะคะ ใครก็รักสุดหัวใจค่ะ ไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้ด้วยซ้ำอะนะคะ ให้เกียรติเขาสักนิดนึงเนาะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม